ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อย กันได้ฟังคือเก่านั่นแหละเนาะครับผมเนาะถ้าเว้าถึงอีหล่าน้อยเราในการไปทัวร์ญี่ปุ่นในรอบนี้นะครับผมเนาะอีกหนึ่งคนที่บ่เว้าถึงบ่ได้เนาะครับผมอ่า นางเอกสาวเนาะครับผมเนาะนางเอกวงหนึ่งนั่นคือ น้องอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนะครับผมเนาะซึ่งถูกพูดถึงจากแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเป็นจำนวนมาก เพราะหนึ่งเลยดูแลน้องดีมากอ่าฝากดูแลอีหล่าน้อยแหน่เด้ออ่าหลายๆคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะอ่าพี่อ๋อมแอ๋มดูแลน้องดีอ่าบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเนาะครับพี่น้องอ่าอ่าเช็กความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องอ่าก่อนออกจากที่พักของอีหล่าน้อย แล้วก็ไปหน้างานอ่าน้องอ๋อมแอ๋มนะครับผมเนาะจะดูแลอีหล่าน้อยเราดีมากๆ ก็เลยได้เสียงชื่นชมพี่น้อง แล้วก็มีการพูดถึงในอ่ากลุ่มนะครับผมเนาะในกลุ่มของ FC อีหล่าน้อยเป็นจำนวนมากบ่ว่าจะเป็นคลิปใดนะครับผมเนาะที่น้องอ๋อมแอ๋มลง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยจะเข้าไปสนับสนุน และก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมากพี่น้อง พูดได้ว่ายอดวิวพุ่งกระฉูดนะครับผมเนาะแต่ละคลิปที่ทางนางเอกอ๋อมแอ๋มอ่าถ่ายลง ยอดวิวพุ่งกระฉูด ยอดผู้ติดตามพุ่งกระฉูดนะครับผมอ่าแฟนคลับ FC อีหล่าน้อย พร้อมจะสนับสนุนทุกคนที่ฮักอ่าที่ฮักแพงอีหล่าที่เอาใจใส่อีหล่าที่คิดดีทำดีกับอีหล่าแฟนคลับ FC พร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุน พร้อมที่จะเข้าไป support ทุกคนทุกช่อง คลิปล่าสุดนะครับผมเนาะที่น้องอ๋อมแอ๋มถ่ายตอนอีหล่าน้อยแต่งหน้าที่จะออกไปงานก่อนออกไปงานอ่ากะรีดผมให้น้องนะครับผมเนาะแล้วก็เขียนคิ้วให้น้อง เป็นภาพที่น่าฮักพี่น้องอ่าพี่อออกับน้องอออนะครับผมเนาะเป็นภาพที่ FC อีหล่าน้อยต่างเข้าไปชื่นชม ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นในอ่าเชิงบวกพลังบวกนะครับผมเนาะให้ทางช่องของน้องอ๋อมแอ๋มเอง หลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์พี่น้องบ่าวอีสานก็จะนำบางคอมเมนต์เอามาอ่านให้พี่น้องได้ฟังกันกันแล้วกันครับผมเนาะถือว่าเป็นพลังบวกให้กันและกันนะครับผมเนาะอ่าคนใน องค์กรคนในวงเดียวกันฮักแพงกันไว้ดีที่สุดนะครับผมเนาะเฮาสนับสนุนเรื่อง ความฮักแพงเรื่องพลังบวกอยู่แล้วอ่าเรื่องแบบนี้เราอยากเห็นในวงการในวงในองค์กร อ่าที่อีหล่าน้อยอยู่ อยู่แล้วนะพี่น้อง ฝากแต่งหน้าดูแลลูกสาวเราด้วยนะคะซุปตาจะได้สดใสน่ารักตามวัยรักสองออค่ะน่ารักอ่า พี่อ๋อมแอ๋มดูแลน้องได้ดีมากๆเลยมาแสดงต่างประเทศก็แบบนี้แหละแต่งตัวสบายแต่ต้องสวยเอาไว้ก่อนอันดับหนึ่งว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ขอบคุณที่อัปเดตทุกช่วงเวลานะคะคนสวยเที่ยวให้สนุก เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะสองสาว พี่อ๋อมแอ๋มใจดีกับน้องพี่ก็จะปังไม่หยุดเหมือนกันโอกาสของพี่สาวมาแล้วนะครับผมเนาะอ่ะนี่ล่ะผู้ใดฮักแพงอีหล่าผู้ใดสนับสนุนอีหล่าผู้ใดคิดดีทำดีกับอีหล่า ปังบ่หยุดแน่นอนนะครับผมเนาะจะปังไปกับน้องแน่นอนเพราะ FC แฟนคลับพร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนอ่ามี หลายๆคอมเมนต์ที่บ่าวอีสานเข้าไปเห็นอ่าพูดถึงปีหน้าแล้วนะครับผมเนาะปีหน้าถ้าน้องไปทัวร์ยุโรปอยากให้พี่อ๋อมแอ๋มไปด้วยจะได้ดูแลน้องจะได้อ่าน้องจะได้มีเพื่อนพูดคุยอ่าน้องจะได้มีเพื่อนที่พักนะครับผมเนาะได้หลายคอมเมนต์พี่น้องอ่าที่คอมเมนต์กันสวยแพ็คคู่ อ่าสวยน่ารักค่ะสองพี่น้องออคนพี่สวยหวานคนน้องสวยสดใส สวยน่ารักมากๆเลยสองพี่น้องสี่อ อ่าลูก สวยนี้ คือตุ๊กตาเลยตะฮักอีหลีนะครับผมเนาะอ่าขอบคุณอ่าซีอแม่พีทที่ดูแลน้องอ่าสุดยอดนะครับผมเนาะคนหนึ่งอ่าที่แฟนคลับ FC ชื่นชมเนาะพี่น้องก็คือ พี่พีทนะครับผมเนาะหรือแม่พีทอะไรอ่าข้าเป็นอีหลาน้อยเอิญแล้วก็แฟนคลับก็เอิญตามอีหลาน้อยแม่แม่พีทนะครับผมเนาะของอีหลาน้อยก็ได้รับเสียงชื่นชม เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับผมเนาะซึ่งแม่พีท อ่ามีช่อง YouTube ชื่อช่อง แม่พญาลำเพลิน Official นะครับผมเนาะสามารถเข้าไปติดตามได้ ลุยครับผมนางเอกใหญ่นางเอกน้อยมันหมานนะ FC อุงอิงแล้วก็ FC อ๋อมแอ๋มให้กำลังใจสีอคืนนี้ขอให้ได้เงินเย็นล้านแตก ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับมา เก่งมากสองสาวเที่ยวทั้งวันแล้วยังไปทำงานต่อกำลังใจให้สีออ กับแฟนคลับ FC พี่น้องของอีหลาน้อยต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นโอ้ยสไตล์พี่อ๋อมแอ๋มแต่งน่ารักอาซีออยุบหัวกันแล้วสันเดนะครับผมนพเพิ่นรีบผมให้กัน <laughs> พี่สาวออน้องสาวออน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ น้องสาวก็ดูเป็นสาวขึ้นเยอะอ่า งามทั้งสองอออตาฮักทั้งเอียน้องน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องอ่าขอบคุณที่ดูแลน้อง ขอบคุณที่ดูแลน้องดีมาก พี่อออดูแลน้องอออดีมากนะพี่น้องเนาะขอบคุณนางเอกอ๋อมแอ๋มที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี คุณงามทั้งใจและกายรอดูคลิปตลอดครับมาขอบคุณพี่ออที่ช่วย น้องออ FC อออออเลยครับนะครับผมเนาะ <laughs> ออและออนะครับผมเนาะอ่า พี่อ๋อมแอ๋มน่ารักค่ะ ดูแลน้องได้ดีมากๆนะพี่น้องรักๆจ้าปังๆครับอ่าวันนี้วันนี้ทั้งสองออ คะแนนสิบให้ร้อยทั้งคู่นะครับผมเนาะอ่าขอบคุณอ่าคุณพีทพี่อ พี่ออที่ดูแลน้องดีมากครับ น่ารักทั้งคู่นี่แหละพี่น้อง ตอนสันจะบอกว่าไพ่ฮักแพงอีหลาไพ่คิดดีทำดีกับอีหลานะครับผมเนาะแฟนคลับ FC พร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นผลงาน ติดตามทางช่องนะครับผมเนาะหรือว่าอ่า support เรื่องต่างๆอ่าพ่อพ่อแม่แม่ FC พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว ขอแค่ ทำดีคิดดี กับอีหลาน้อย สิ่งดีๆ ก็จะตามมาอันนี้ก็ ดีใจเนาะครับผมเนาะดีใจที่เห็นความฮักความแพงของ ของคนในวงที่มีต่ออีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะอ่าพี่อ๋อมแอ๋มก็บอกว่าบ่ต้องห่วงเนาะอาจจะดูแล อีหลาน้อยเฮาเป็นอย่างดีอ่า น้องน้องพักกับห้องอ๋อมแอ๋มอยู่นำห้องอ๋อมแอ๋มบ่ต้องห่วงอ๋อมแอ๋มจะดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับผมเนาะนี่คือคำสัญญาจากพี่อ๋อมแอ๋มอ่าสู่แฟนคลับ FC ของอีหลาน้อย และแฟนคลับ FC ของอีหลาน้อย พร้อม support พี่อ๋อมแอ๋มพร้อมเข้าไปเบิ่งคลิปอ่าแล้วก็ support ในเรื่องต่างๆนะครับผมเนาะคิดดีทำดีกับน้องสิ่งดีๆ จะตามมาแน่นอนปังๆ ไปกับอีหลาน้อยเฮานะครับผมเนาะอ่าพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจังใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทั้งสองบ่าวอีสานได้ น่าฮักบ่พี่น้องสองสาวนะครับผมเนาะสองสาวอออน่าฮักบ่อยู่นำกันเอื้อยกับน้องนะครับผมเนาะน่ารักมากบอกได้เลย อ่า คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคิดจังใดเนาะพี่น้อง